จริงๆ หนูเป็นแฟนคลับเขาด้วยซ้ำนะ
เออ
เหมือนว่าคนที่เป็นนักร้องเป็นศิลปินน่ะก็ต้องรู้จักเขาอยู่แล้ว เพราะว่าน้องเขาเป็นคนแต่งเพลงเก่ง
อืม
เพลงเขาก็ดังด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งก็ดีใจที่เขามาประกวดในเวทีมิสแกรนด์แล้วก็ welcome อยู่แล้ว ยินดีกับทุกคนที่แบบว่าผู้หญิงที่มีความฝันแค่เขากล้านะ หนูก็รู้สึกว่าแบบ เขาว่าชนะใจตัวเองไปแล้วอะที่เหลือก็คือรอพิสูจตัวเองว่าที่คนเขาบอกว่าเหมือนแบบไม่สมมาตรฐานหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนเราอะเราเองเราก็โดนเยอะเหมือนกันทุกอย่างก็ต้องพิสูจน์ตัวเองกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ผ่านมา
ส่วนตัวก็ไม่อยากให้ไปบูลลี่กัน
เออ
เป็นอีกหนึ่งสาวงามที่สร้างมาตรฐานขึ้นแท่นลูกรักของบอสณวัฒน์สำหรับอิงฟ้าวราหะ หลังรับตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ก็ลุยงานในวงการบันเทิง โชว์ศักยภาพพิสูจน์ความสามารถจนหลายคนยกให้เป็นตัวอย่างที่ดี ล่าสุดหลายคนชมอามชุติมาเป็นร่างทรงอิงฟ้า เจ้าตัวจะมีความเห็นยังไงไปฟังกันเลย
หลายคนก็ยังยกให้อิงฟ้าเป็นไอดอลอย่างน้องอาร์ม
อ๋อ
เนี่ยแบบอิงฟ้าสองนี้เราว่าไงคะ
เขาบอกว่าเป็นร่างทรงอิงฟ้า
โอ้ยเลยเหรอไปร่างทรงเลยเหรอ
เออ
<laughs> ก็ เออ
ยกให้เป็นไอดอลแบบที่อยากเป็นแบบเรา
จริงๆ หนูเป็นแฟนคลับเขาด้วยซ้ำนะ
อ่า
เหมือนว่าคนที่เป็นนักร้องเป็นศิลปินน่ะก็ต้องรู้จักเขาอยู่แล้ว เพราะว่าน้องเขาเป็นคนแต่งเพลงเก่ง
อืม
เพลงเขาก็ดังด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งก็ดีใจที่เขามาประกวดในเวทีมิสแกรนด์แล้วก็ welcome อยู่แล้ว ยินดีกับทุกคนที่แบบว่าผู้หญิงที่มีความฝันแค่เขากล้านะ หนูก็รู้สึกว่าแบบ เขาว่าชนะใจตัวเองไปแล้วอะที่เหลือก็คือรอพิสูจตัวเองว่าที่คนเขาบอกว่าเหมือนแบบไม่สมมาตรฐานหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนเราอะเราเองเราก็โดนเยอะเหมือนกันทุกอย่างก็ต้องพิสูจน์ตัวเองกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ผ่านมา
ส่วนตัวก็ ไม่อยากให้ไปบูลลี่กัน
เออ
กับที่หลายๆคนบอกว่าเอ้ยจะเป็นอิงฟ้าสองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราคิดยังไงบ้างเรารู้สึกยังไง
อืม
หนูว่ามันไม่มีใครเหมือนใครได้มันไม่มีใครเหมือนใครได้จริงๆ
อืม
ทุกคนมีเสน่ห์แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดถึงจะตกคนอื่นได้ถ้าเราไปเป็นเหมือนคนอื่นสุดท้ายคนก็จำเราไม่ได้อยู่ดี
อืม
อย่างนี้เวทีมิสแกรนด์ก็เดือดนะคะแบบว่ายังเขาเรียกอะไรยังไม่หมดทุกจังหวัดตอนนี้ก็เดือดแล้วรู้สึกไงบ้างกระแสแบบ
ดีนะคะ สนุกดีก็อยากให้มันคึกคื้นแบบนี้แหละเนาะเพราะว่าแฟนนางงามเขาก็คงอยากเห็นอะไรที่เป็นการแข่งขันจริง
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มากกว่าการที่แบบว่า รู้อยู่แล้วว่าใครจะต้องไอ้นู่นนี่นี่อะไรเงี้ย หนูว่าหนูเองหนูก็ยังชอบอยากให้น้องๆพิสูจน์ตัวเองกันเยอะๆ
อืม
เพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่เดือนแล้ว เพราะว่าปีนี้เราเข้ากองปีหน้าเราเข้ากองเร็วขึ้น1 เดือน ใช่ ก็เป็นช่วงเวลาที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้มากที่สุดว่า จริงๆอ่ะบอสเขามองตั้งแต่ก่อนเข้ากองแล้วแหละ
ค่ะ
ใช่ ไม่ได้มองแค่ตอนที่เก็บตัว
เออแล้วตอนนี้คือบอสเขาประกาศขายไป100 ล้านเนี่ยขายลิขสิทธิ์เนี่ย เราเก็บเงินถึงยังคะจะไปซื้อทำไหมหรือยังไงดี
ใช่หลายคนบอกว่า ฟ้าซื้อเลย
ไหนๆเราก็เป็นแบบว่าเป็น
หนูยัง
พริตตี้ไปแล้ว
ทองปีทอง
หนูยังมีไม่ถึง100 ล้านเลยเลย
ขอบอสผ่อนได้ไหมลองคุยกับบอส
โห จริง ๆ ก็อยากนะจริง
จริงปะเออ
ๆ ก็อยากเพราะว่าหนูก็มีแบบเขาเรียกว่า type นางงามที่เราอยากประกวดและอยากให้เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันมีแบบว่า
เออ
อะไรมากขึ้นแบบมากกว่าทุกๆปีที่เคยดูนางงามให้มันมีความสนุกมากขึ้นเรียลิตี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องรอดูค่ะเผื่อแบบมัน
หรือรายชื่อที่บอสบอก3-4 คนคือมีเรา
มีเราไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี <laughs> ไม่มีค่ะขอเก็บตังค์ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราก็มีสิทธิ์ที่อนาคตอิงฟ้าอาจจะแบบ ซื้อลิขสิทธิ์ทำอะไรใดๆ
ก็ไม่แน่ ถ้าสมมติเราหมดอายุสัญญาไปอาจจะกลับมาใน
เออ
part ของการเป็นแบบหุ้นส่วนก็ได
อ่า
้
ยินดีประเทศไทย
นะใช่ไหมเพราะเราก็ชอบดูนางงามอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ตอนแรกว่าบอสอิงฟ้าตอนนี้
อ่ะ
บอส
ก็เป็นความฝันเป็นธุรกิจ เพราะว่าจริง ๆ คือใครที่มาทำตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง PD เอยหรืออะไรเอยสามารถต่อยอดได้หมดเลยนะ เพราะว่าเวลาหนูไปแต่ละจังหวัดหนูจะถามตลอดเลยว่าแบบ
อืม
ถามไปตรงๆว่าแบบขาดทุนไหมได้กำไรไหมคะสปอนเซอร์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
แต่ละคนก็คือจะบอกว่าแบบโอ้มาอยู่ที่นี่มาเป็น PD มาอะไรส่วนใหญ่ก็คือได้กำไรกันหมดอะไรเงี้ย
เออ
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าลงทุนเหมือนกันถ้าเราชอบด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
กับราคาที่100 ล้านเรามองว่าเหมาะโอเคไหมแพงหรือถูกหรือยังไงอิงฟ้า
หรือจะมีงบประมาณ
อ่า
ไม่มีอะไรแพงถ้าเราชอบ
อ่าถ้าถูกใจก็ไม่แพง
ใช่ ถ้าคนมันชอบอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องมีหลักการด้านการทำธุรกิจด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยมี part ของการเหมือนแบบเราหานางงามที่พร้อมใช้
อืม
เพราะฉะนั้นคือไม่มีใครทำแล้วอยากขาดทุนน่ะ ทุกคนทำก็ต้องอยากได้กำไร ก็ต้องหาคนที่พร้อมใช้มาแล้วก็มาต่อยอดให้กับองค์กรได้อะไรเงี้ยค่ะ
เป็นคนที่สวยเก่งมีความสามารถ ไม่แปลกใจเลยทำไมถึงเป็นที่รักของคนทั้งประเทศขนาดนี้